ດຳ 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 ດຳ. ໂອ້ຍ ຕຸກນ້ຳນີ້ກໍມ້ຽນຕັນທາງໂພດ. ໄປເກັບ ໄປເກັບໝາກມອນໄປ ເກັບໝາກມອນ. ໂທລະສັບກໍຊິຕາຍບໍ່ຕາຍແຫຼ. ໂອ້ ດອກອັນນີ້ຄືວ່າໃຫຍ່ຂຶ້ນ ໃຫຍ່ຂຶ້ນ ໃຫຍ່ໆ. ເອົາ ເກັບ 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 ເອົາ ເອົາສີດຳຕິລູກ ສີດຳ ສີດຳ. ເອົາ ເອົາ ແລ້ວກໍເທີເກັບ ແລ້ວກໍເອົາແລ້ວແຫຼະ ຊິໄປຖິ້ມແນວໃດອະ?
ສີດຳ ສີດຳ.
ແບລັກ ແບລັກ ແບລັກ
ສີດຳ.
ເອີ ສີດຳ. ເອົາອີກນະແມ່ນີ້ໃສ
ແບລັກເບີຣີ.
ເອີ ແບລັກເບີຣີ.
ເອົາ
ເອີ ເອົາ ເອົາອີກ ເອົາໝົດນະ. ມັນດຳໝົດແຫຼະ ເຈົ້າເຫັນບໍ່?
It's black.
ເຈົ້າເຫັນວ່າມັນດຳເບິດແຫຼະ.
ອ້າວ
ອ້າວ ມັນກໍເປື້ອນເສື້ອມາແລ້ວເອີຍ.
Come on, where we go? Come on.
ເອີຍ ໄປເອີ້ນໂຕອີຫຍັງມາ ຄຳອນ ຄຳອນ. ເບິ່ງກ້ອງໂທລະສັບ ຕາສາວກໍຊິໄປແລ້ວ.
Come, where we go? Come on.
ເອົາ ເອົາ ໃຫ້ມັນໝົດ. ໄປຖືໂທລະສັບໃຫ້ເຈົ້ານີ້.
No, no, no.
ມື້ໃດເຈົ້າຊິໄປໂຮງຮຽນໂຮງຮ່ຳ ຮະ? ບໍ່ ມື້ໃດເຈົ້າຊິສະຄູນນະ? ບໍ່ອະລ່ອຍ. ມື້ໃດເຈົ້າຊິສະຄູນ?
Come on.
ມາເອົາມັນໝົດນີ້ ຍັງຢູ່ນີ້ ນີ້ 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 ເດ້ ຢູ່ນີ້ເດ້ລູກນີ້. ອ່ະ ເກັບແລ້ວໄປຕາກແດດໄວ້. ອາລີເອົາບໍ່ເຖິງແລ້ວ ສູງກະດໍນີ້. I want the ສູງ I want the ສູງ ມັນສູງ ອາລີເອີຍ.
เอามา เอามา เอา อ่ะ จะสั่นมันแล้วมันก็แตกนะเฮ้ย นี่ โอ้ ดำคักอีหลีเด้ ดำขลือขลือเลยนี่
Huh? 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 Huh?
มาขึ้นตั้งนี่ มาขึ้นตั้ง มาขึ้นตั้งก่อน ตั้งก่อน อึ๊บ นี
Come
่
on, really down, come on.
<coughs>
Really down, come on.
ขานอน นั่นตกแล้ว เก็บเอาแน่ อาลี เอ้า ตกอีกแล้ว นี่ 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 นี่
Really down, come on.
ตัวใหญ่ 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 โน่ เออ ตัวนั้นแหละ เออ นั่นแหละ อันนั้นแหละ เอ้า
Really down, come on.
พี่วีดาว come on. โอ้ย มีแต่ลูกต่างประเทศเนาะ บ่มีลูกคนลาวจักคนในนี่ คนฝรั่งดังแหมบ เจ้าเห็นบ่นี่ ฝรั่งดังแหมบ ฝรั่งดังแหมบ ไผเคยเห็นฝรั่งดังแหมบอยู่บ่
Yummy!
ว้าย เหี่ยละอาลี อ้าว ฝรั่งดังแหมบ อ้าว เหี่ยละเก็บแน่ ข้อยก็หาเห็นพวกเจ้านี่แหละ บ้านเมืองเพิ่นเลิศ ได้สอนภาษาอันนั้น ได้สอนภาษาอังกฤษ ให้ลูกให้หลาน ให้เว้าภาษาอังกฤษได้ อันนี้บัดคนลาวแท้ๆ บัดได้สอนภาษาลาวให้ลูกให้หลานบัดนี้ โอ้ เขียนภาษาลาวก็บ่ได้ อ่านภาษาลาวก็บ่ได้ พวกเจ้านี่ เว้าภาษาลาวก็บ่เป็น มาเว้าแต่ภาษาอังกฤษนี่แหละ โฮงเฮียนพวกเจ้านี่สอนดีโพดแหละ โฮงเฮียนพวกเจ้านี่ สอนดีเกินแล้ว ไปเซ็งภาษาอังกฤษพอได้คะแนนเต็ม100เซ็งภาษาลาวผัดตก ลูกคนลาวแท้ๆตกภาษาลาวอะโอ้ได้หลายอลีเนาะอลีเนาะได้หลายอลีโอ้เอานี่เอา <coughs> มาพี่อาลี come here come on โอ้ได้สิเอาถึงนี่ สูงกระดอนี่ฮะ
We down, come on.
เออเอาขึ้น ถึงบ่ถึงบ่ถึงสบ่ไปซ้ายถึงบ่ว้า บ่ถึงซ้ำอ้าวอีต้นร้านข่อยเด้อยากเก็บบ่ถึงซ้ำเบิ่งนะสามสิก่งลงมาให้ก่งก็บ่ถึงนี่โอ้ยอาลีอะอาลีโอ้ยเก็บได้แล้วเอาหมดเอาหมดนั่น
Really down, come on.
เออเอาเก็บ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 มาหันเก็บรอดเก็บกดหมุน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 บ่เข้าใจ ภาษาอังกฤษว่าไงวะหมุนหมุนนี่
No!
เอาเก็บเก็บเก็บเอาหมดหันน่ะเอาเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาไว้มันสิขึ้นแล้วนี่เด้สองอันหันเออนั่นดึงเอามาสองหันเออโอเคยังอยู่เทิงผู้อีก
Really
เอ้ยอะไรลูกกูลูกกูลูกกู
Really down, come on.
<laughs> มันแปลว่ายังเลย <laughs> มันแปลว่ายังให้แปลได้แปลให้แน่
Really down, come on.
<laughs> No, I can't speak English. <coughs>
I stop.
อ่ะวิวีดาว come on อ่ะ เอ้าบีบีดาว come on บ่แปลว่าหยังลูก เบิ่งเด้อตกตังเลยลูกเด้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งนะสาวยับตังลงให้ก่อนลงก่อนรับยับตังเข้ามาก่อน จังไหนจะสิตกตัง
Really down, come on.
<laughs> มาขึ้น come on นะ come on come on เอา come on เก็บหมากมอน ว้าว เอาเอาขึ้นขึ้น เอา come on เก็บหมากมอนถอยหลังไปเด้อหันตกลงหันเด้อ
Out.
Come on เก็บหมากมอน ปิดหน้าไปนี่ปิดหน้าไป ปิดหน้าไปจะได้ตกตังเออปิดหน้า
Out.
เอา เอาเก็บเก็บ
Love, love.
เก็บเก็บเก็บในใส่แบ็คในใส่แบ็ค ในใส่ตัวได้แบ็ค
Mikey fell.
ในใส่ตัวได้แบ็ค โอ้ ในใส่ตัวได้แบ็ค ในใส่แบ็ค
Mikey fell down.
เออนี่เด้เด้เด้แบ็คนี่เด้ดำดำนี่เด้เออนั่นแหละ
I'm sorry, don't leave me.
ม่วนบนละเก็บนะ
He's and I know.
<coughs> แต่เช้าก็ไอไม่รู้เลยแต่มือไหนสิโรยจากเถื่อไอนี่
Go I want to get it. Yeah, I got it.
เอานี่เอา แบ็คแบ็คแบ็ค
L black.
เออเอาแบ็ค เด้เด้นี่แบ็คนี่
Come on.
ถึงบ่ลูก เพิ่งสะท้อนแสงบ่เห็นหมักมอน นี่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 หน่วยนี้หน่วยนี้ นี่เด้นี่เด้ โอ้อาลีเก็บได้หลายแท้พอ stop อันนั้นมันบ่ได้ดำ มันบ่ดำอ่ะฝากก่อนฝากโทรศัพท์ก่อน
I love you.
ระวังโทรศัพท์นะสาวตกปงไว้นี่ก่อนบุเดียวบุเดียว ปงไว้นี่ก่อน ปงไว้ก่อนโอ้อาลีเก็บได้หลายเลย
Yeah.
เออ พอแล้ว
Really?
ไป
Come on. Let's go inside house.
เอามาล้างก่อนอาลี มาล้างก่อนลูกมาอาลีเก่งหลายผู้เบิ่งดูอาลีเก็บผู้ โอ้อาลีเก็บผู้ อาลีเก็บได้หลายอาลีอาลี อาลีเก็บได้หลายอาลี ล้างก่อนล้างก่อน เอาไปปั่นกินบ่ อาลีก็บ่ไปล้างมือเนี่ยลูกมือแดงเสีย ฮะมือแดงนี่ ฮะ ล้างมือในติลูกมือแดงแดง เบื้องนี่ สายทาลิปเบิ่งดู ทาลิป
ทาลิป
ลิปสติกเบิ่ง ลิปสติกเบิ่งลิปสติก
Ew.
อ่ะลิปสติกอย่างดีเลยยังเนี่ย กินบ่อ่ะ จ้ะ กินวิตามินซีสูงสุด เอาไปไปเถาไป ไปเถาไป บังดูเถาอาลีเก็บได้ฮะ
อาลีเก็บหลาย